นี่เลยเพื่อนๆแมงวันทองยังตอมเลยตาลอือไม่เข้าเนี่ยเลยเนี่ย อืมตรงตรงนี้ ตรงตรงนี้ถึงจะเข้า หนึ่ง สอง ฟันเลยไปก็ไม่ได้ เข้าไม่เข้า แบบลูกบุดบุดเบี้ยวไงฟันผิดเหมือนกันนะจะตรง ฟันผิดเอี้ยงไปเลย ต้องสังเกตดูอย่างนี้นะครับผม นี่ก็ฟันผิดมั้งเนี่ย ซ้ำ นี่ฟันผิด แต่ตรง แนว ตรงไหม ฟันผิดปะ นี่แก่นกลางยังใช้ไม่ได้ แค่ยัก ให้มันใจแหวะ นี่ ต้องไม่ให้มีแก่น นี่ แก่นไม่มี ไม่มั่นใจแหวะ ตรงไหมเนี่ยตรง ฟันแบบไม่ให้ติดแกนนี่ ง่าย แกะง่ายไง งัดปุ๊บขึ้นเลย ถ้าติดแก่นยังใช้ไม่ได้ <laughs> เนี่ยมีแก่นฮะ แก่นงัดยาก เพราะฟันยังไม่ตรงศูนย์ เว้าอยู่งี้แฉกอยู่งี้แฉกอยู่งี้แฉกอยู่งี้ อยู่ที่เว้า จะได้เนี่ย แต่ยังไม่ได้จัดนะเพราะนี่ ติดแก่น ต้องหัดใหม่ ต้องหัดใหม่ฟันให้ติดแก่น นี่ นี่มีแก่นจะได้แงะลองแงะแงะดูก่อน แงะง่าย อย่างนี้จะได้ ในการเจาะแบบใช้ได้เลยครับผมงัดนะ ลองดูก่อนติดแก่นป่ะ เนี่ยไม่ติดแก่นจะได้ ติดไหมแก่นไม่ติด ลองแงะ แงะ แงะได้ง่าย ลองแงะเนี่ยติดไหม ตรงศูนย์ ลอนเดียวฟันมั่วไม่ได้ต้องแหวะก่อน มีแก่นไม่มีเหมือนกันเห็นไหม แต่ไม่ติด แวะก่อน จะเพื่อมีแก่น อืม แรงไม่ได้ แก่น ไม่มีจะได้อย่างเงี้ย เนี่ยเจาะตรงอย่างงี้ ถ้ามีแก่นใช้ไม่ได้ แงะไปติดแก่น แป้วเนี่ยเห็นไหม นี่รอนเดียวเนี่ยเมื่อกี้ รอนเดียวกัน ไม่ติดแก่นจะได้ จะได้ไม่ติดแก่น หัวตอนนี้เอาไว้ต้มได้ครับผม ต้มได้แกงได้ ตามถนัด เดี๋ยวดูอีกหลอดนึง ติดแก่นไหม นี่ตรงนี้จะได้ นี่ แงะง่าย นี่ นี่อย่างนี้จะได้ เพราะ อะไรแงะง่ายครับผม แก่นไม่ติด ถ้าติดแก่นแล้วต้องเฉาะใหม่ลองใหม่ สวยสีชมพู